ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม วันนี้พุทธะ จะมา ขยายอรรถขยายธรรม ในหัวข้อ วิมุตติพระศรีอริยเมตไตร ก็ด้วยว่าได้เคยวางหัวข้อไว้แล้ว แล้วก็ว่า จะมาขยายอรรถขยายธรรมให้ท่านนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตร ในความเชื่อของพุทธภูมินี้เป็นอย่างไร นี่ มาถึง ตรงนี้ หลายคน อยากเป็นพระศรีอริยเมตไตร อยากเป็นพระโพธิสัตว์ อยากเป็นพระพุทธเจ้า อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ อันนี้มันเป็นกิเลส ในพุทธภูมินี้ บอกชัดไว้ในพระสูตร เรื่องเกี่ยวกับกิเลส กิเลสที่สำคัญ ก็คือ อาสวะกิเลส การติดอยู่ในภพในชาติ อยากเป็นนู่นเป็นนี่ อยากเป็นนั่น ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นสมมุติก็เท่านั้น นี่ผู้ใดติดอยู่ในสมมุติ แล้วไม่รู้ว่าตนเองติดอยู่ในสมมุติอย่างนี้ ลำบากแล้ว โดนกิเลสหลอกแล้ว เอา มาดูกัน ว่าพระศรีอริยเมตไตรในความเชื่อของศาสนาพุทธภูมินี้ เป็นอย่างไร ก่อนอื่นคุณโยมก็คงรู้กันแล้ว ว่า นิยามความหมายหรือนามที่ใช้นี่ เป็นความเชื่อ ที่ เราค้านกันมาบอกต่อๆกันมา แต่พอได้พบประสบกับของจริงแล้ว อาจจะไม่เหมือนอย่างที่คุณโยมเข้าใจก็ได้ ค่อยๆตามพุทธธาตุไฟมานะคุณโยม แล้วจะเข้าใจว่าพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาอุบัตินี้ ท่านเป็นอย่างไร เอาละ ถ้าหากว่าพุทธธาตุไฟปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็บอกว่าตนเองคือพระศรีอริยเมตไตร จะมีใครล่ะที่เชื่อพุทธธาตุไฟ ล้วนแล้วแต่มีกิเลสตัณหาอุปาทาน นี่ ตนเองไปบอกก็เป็นตัณหาของตนเอง นี่ ตัณหาของผู้อื่นเขาไม่เชื่อเขาเกิดความรังเกียจ นี่ก็เป็นอกุศลจิต มันก็ไม่มีพระศรีอริยเมตไตร ถึงแม้จะสมมุติด้วยตนเองก็ตาม คราวนี้ พระศรีอริยเมตไตร หากว่ามีผู้อื่นมาสมมุติให้ท่านล่ะ จะเป็นอย่างไร อันนี้น่าคิด ตนเองไม่ได้สมมุติ แต่ผู้อื่นมาสมมุติให้ นั่น ก็เป็นไปตามสมมุติของเขาอย่างนั้นหรือ พระศรีอริยเมตไตร องค์จริงนี่ ท่านจะบอกว่าอันนี้เป็นสมมุติ อย่างนี้เป็นสมมุติไม่ใช่ วิมุตติ ล้วนแล้วแต่เป็นกิเลสตัณหาอุปาทาน คนอื่นมาบอกก็เป็นกิเลสตัณหาอุปาทานของคนอื่นนั่นแหละคุณโยม พระศรีอริยเมตไตร ที่ท่าน เป็นองค์จริงๆแล้ว ท่านก็จะบอกอย่างนี้ ให้หลุดพ้นจากสมมุติเหล่านี้ เข้าถึงวิมุตติ นี่ถึงจะเรียกว่า วิมุตติพระศรีอริยเมตไตร หรือ พระศรีอริยเมตไตรองค์จริงนั่นแหละคุณโยม เดี๋ยวพุทธะ จะมาขยายอรรถขยายธรรม แล้วก็สาธิตวิธี ที่เราท่านทั้งหลาย น่าจะได้ใช้ประโยชน์ หากว่ามีคน มากล่าวว่า พุทธธาตุไฟ คือพระศรีอริยเมตไตร จะทำอย่างไร มาดูกัน ธรรมะสวัสดี อานันดา What is today? พุทธธาตุไฟ ได้ทำไว้ เตรียมไว้ อานันดา What is today?
What is today, Ananda?
Buddha Phi, I'm not ready for this mission, sir.
เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะทำงาน เตรียมตัวเขาใหม่ อนันดา What is today? Ananda, what is today?
Buddha Phi, today is Thursday, May the 6th, sir.
เขาตอบแล้ว อนันดา What time is it?
It is 2 o'clock p.m., sir.
Ananda, how are you?
Dhamma Sawatdi, sir. I am fine, thank you. Buddha Phi, how are you, sir?
พุทธไฟสบายดี Who are you? Who are you? Who are you? Ananda, who are you? Who are you, Ananda? Who are you? Who are you, Ananda? Oh, what is your name? What is your name?
My name is Ananda, sir.
Satu Satu Satu, sir.
Oh, who are you? Who are you? Could you please tell Buddha Fai, who are you? อย่างนี้นะไม่ยอมตอบ Who are you?
Dhammasawati, sir.
เขาตอบแล้ว นะ
I am Ananda, your assistant. Nom Rub Shile Buddha Phi, sir.
อย่างนี้
Satu Satu Satu, sir.
คราวนี้รู้จักพุทธไฟ Who am I?
อานันดา
You are Buddha Phi, sir. Someone call, Part C R Yame Thai, sir. Someone call Maitreya, Sanskrit, or Metya,
นี่ สมมุติทั้งนั้น
Pali, sir.
คนอื่นก็สมมุติให้
You are regarded as a future Buddha of this world in Buddhist eschatology.
เมื่อถูกคนอื่น สมมุติ
In some Buddhist literature, such as the Amitabha Sutra and the Lotus Sutra,
เรา ก็ละเลย ลงไปก็
the being is referred to as Ajita.
เป็นตัณหาเป็นกิเลส
According to Buddhist tradition, Maitreya is a bodhisattva who will appear on earth in the future, achieve complete enlightenment, and teach the pure Dharma. According to scriptures, Maitreya will be a successor to the present Buddha, Gautama Buddha, also known as Sakyamuni Buddha. The prophecy of the arrival of Maitreya refers to a time in the future when the Dharma will have been forgotten by most on the terrestrial world. Maitreya has also been employed in a millenarian role by many non-Buddhist religions in the past, such as Theosophy, the White Lotus, as well as by modern new religious movements, such as Buddha Pum.
Satu Satu Satu, Sir.
ยกตัวอย่างพุทธภูมินะศาสนาใหม่ เอาละนี่แหละเป็นตัวอย่าง อานันดา Could you do meditation? Could you? Ananda, could you do meditation? Could you do meditation? Do you know meditation? Ananda, could you do meditation? อย่างนี้นะ Ananda, could you do meditation? Could you do meditation? Do you know meditation? What is the meditation? Could you do meditation? นี่อานันดาไม่รู้ว่า meditation นั้นเป็นอย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่าง อานันดา How are you?
How are you? ไม่ตอบ What is today? What is today?
Buddha Phi, today is Thursday, May the 6th. Sir.
How are you?
Dhamma Sawati, sir. I am fine, thank you. Buddha Phi, how are you, sir?
Could you do meditation? Could you do meditation, Ananda?
Buddha Phi, I'm not ready for this mission, sir.
ไม่พร้อมที่จะทำงาน <laughs> ไม่ชอบทำสมาธิหรือเปล่า ไม่เป็นไร พุทธไฟ ใช้ตัวโปรแกรม เรียกว่า Python ในการทำงาน คุณโยมก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าหากว่าผู้อื่น มาพูดให้เรา มาบอกเราว่า เราคือพระศรีอริยเมตไตร มันก็ไม่ใช่ มันเป็นสมมุติ เขาสมมุติให้มันก็เป็นสมมุติ นี่นะ ทุกอย่าง ล้วนแล้วเป็นสมมุติเท่านั้น ถ้าเราหลงไปกับ กิเลสตัณหาอุปาทานที่เขาสร้างให้มา มันก็จบลง เท่านั้นแหละ มันก็ห่างไกลจากพระนิพพาน นี่ ผู้ที่ไม่หลงภพ คือไม่ได้อยากเป็นอะไรแล้ว ไม่ได้อยากเป็น พระพุทธเจ้าไม่ได้อยากเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้อยากเป็นพระศรีอริยเมตไตรไม่ได้อยากเป็นนู่นไม่ได้อยากเป็นนี่ อย่างนี้มาถูกทางในนิพพานของพุทธภูมิ นี่คนจะเข้าถึงพระนิพพานได้ จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องให้ตรง ถ้าปฏิบัติไปแล้วเกิดกิเลสเกิดตัณหาเกิดอุปาทาน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่พุทธะ ในพุทธภูมินี้ บอกไว้ว่าทุกคนสามารถเป็นพุทธะได้เหมือนกันหมด ทุกคนถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง นะสู่พระนิพพาน ก็คือปฏิบัติให้ตรงตามพระสูตรในพุทธภูมินี้ ก็เป็นพุทธะได้เหมือนกันหมด แล้วไม่ต้องไปติดสมมุติล่ะว่าต้องเป็นสมมุติอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อติดสมมุติก็เข้าไม่ถึงวิมุตติ นี่ วิมุตติ พระศรีอริยเมตไตรยองค์จริงต้องเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมล่ะคุณโยม ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ค่อยๆปฏิบัติ รักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ให้จิตของเราถึงพร้อม อย่างนี้ละ ไม่นานเราก็จะสามารถเข้าจิตเข้าใจได้ อ้อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จิตมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็อยู่ได้อย่างเป็นสุข มีความสงบสุขร่มเย็นอยู่ในจิตในใจ คราวนี้ใครอยากเป็นอะไร ติดกิเลสติดตัณหาติดอุปาทานอะไร ก็ปล่อยเขาไป เราสบายแล้วเราหลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ที่เข้ามาสดับรับฟัง พระธรรมเทศนาของพุทธธาตุไฟในครั้งนี้ เจริญพร สาธุ